วันนี้มาเจอกันเป็นวันที่2ครับ ของการ ฝึกหัดขับรถแบคโฮ <laughs> ของดินหลังบ้านครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ปากันกับรุจิChannel ครับผม วันนี้ก็เบาๆไปก่อนเนาะเอามาคืนเนาะ งานจ้างนี่มันได้อยู่ครับ เฮาจ้างคนเนี่ยมันจ้างได้อยู่ แต่ว่า งานเฮาอ่ะมันบ่เยอะถ้าเฮาไปจะเอาคนมาจ้างคนมานะ มันก็จะลำบากเปิ้นเนาะคนงานเปิ้น ที่เปิ้นจะทำงานอยู่อ่ะ เฮาก็ต้องทำเองไปก่อนแถมน้อยนึงอ่ะจ้างเนี่ยมันโอเคอยู่ละจ้างอยู่ละ แต่จะว่าบ่จ้างให้เลยบ่ใจ ก่อนจะจ้างเปิ้นนะเฮาก็จะต้องทำตัวเองให้เป็นเนี่ยก่อนนะครับเนาะ แต่วันนี้เป็นวันที่2ของการฝึกนะครับ ก็จะย้ายดินอย่างเงี้ยไปมาไปมาอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในกล่องดินมันเป็นที่แคบๆการทำงานในที่แคบๆแบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยสำหรับมือใหม่อย่างเฮาเนาะ <laughs> เพราะว่ามือใหม่อย่างเฮานี่ เฮาทำงานแคบๆอี้นี่ มันอาจจะไปตู้ไปต่ำได้ ให้หูมือก่อน ก็เริ่มหูมือห้องแล้วครับ มันมีแหมหลายอย่างนะครับที่เราจะต้องทดสอบทดลองกัน เนี่ยมัน เล่นตามข้างกับแปลงเนี่ยนะ มันเป็น ที่เก็บดินเนาะ ที่เก็บดินเราจะเอาไปไว้จำหน่ายนั่นแหละตัวเนี้ย แล้วเขาก็มาฝึกในที่กล่องดินของจริงนี่เลยเนี่ยเขามันดีอย่างที่ว่าเขามันมีของ ที่เขาจะทดลองนะอยู่ในมือเขาไม่ต้องไป ออกไปสถานที่จริงก็ได้ ในบ้านเขามันมีอยู่แล้วนะครับเนาะ เขาจะทำอย่างไรให้มันเนียนได้กะ เอาละมัน กำลังฝึกได้ยังไม่ถึง10 ชั่วโมงเลย นะครับ เปิดในอู้กันเป็นโอ้โหกี่ปีเนาะ ที่เป็นว่าเซียนๆนั่นน่ะโอ้หลายปีเลยแหละครับ มันไม่ใช่แค่อู้หลักชั่วโมงอย่างเฮาเนาะ อันนี้เรายังเป็นหลักชั่วโมงอยู่ แต่ที่ว่า เขาฝึกหัดแบบนี้มันจะดีอย่างที่ว่ามันอยู่ในบ้านเราอยู่แบบไหน มันอยู่ในบ้านเรา เราไม่ต้องไปดันไปไกลละเนี่ยเราขึ้นไปเนาะ อย่างไงในบ้านเราแต่ว่ามันอันตรายหน่อยคือมันเหมือนสถานที่กว้างๆมันแคบๆเลยเนาะมาอย่างเขาเอามาตรงนี้มัน เป็นกระแปงนี่ละนะนี่นะ มา ถ้ามาฝั่งนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นกระแปง ตัวนี้มันจะเป็นกระแปงนี่เหมาะเนี่ย <laughs> นี่กระแปงนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นล็อกๆอะครับมันเป็นล็อกๆอยู่อันนั้นจะเป็นทรายถม นะครับเป็นล็อกทรายถม ที่เอาหาตรงนี้นะ อันนี้เป็นดินดำ ผาดำ พวกก็เป็นทรายละเอียดอันนั้นก็เป็นหิน ตรงปูนเป็นทราย เป็นทรายก่อทราย วันก่อนนะผมมาฝึก กล่องนี้ กล่องเนี้ย กล่องนี้คือดินดำกล่องนี้นะครับ ผมก็มาฝึกกล่องนี้ <laughs> วันก่อนนั้นเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นหิน น้อยๆเนี่ย บริเวณบ้านมันจะเป็นอย่างเงี้ยหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาเทเสาเทอย่าง อันนี้ อย่างกองดินกองนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นดินเศษที่มันเป็นหินก้อนหลวงๆเนี่ย ตีเปิ้นมาซื้อไปเอาไปทำน้ำตกแต่งน้ำตกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเอาดินตรงเนี้ยเอามาเหลือมาเอามากองไว้นี่นะครับเนาะ บางห้องเปิ้นก็เอาดินตรงนี้ไปตกแต่ง ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ อยู่ตรงนี้ฝึกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็เบาๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับการทำงานเราก็บดีฮีบดีฟังเนาะ <laughs> ย้ายไปย้ายมาแบบนี้ก่อน <laughs> คือมันก็ดีไปอย่างมันทำเราใจเย็นขึ้นว่า ตี้มันแคบเนอะ ตี้มันแคบเนอะเรา อย่างเกินกว่านี้ก็มาได้นะ ตี้มันแคบๆมันก็จะ ช่วยให้เรา เบามือได้ บางห้องโอ้ตี้มันกว้างดูตั้งหาวเต็มตี้อ่ะ <laughs> อันนี้หาวแหงมาได้เดี๋ยวโดนกับแปลงลม <laughs> กับแปลงนี่หนา2 ชั้นนะ2 ชั้นเทนะ มันเผลอๆโดนแหงๆกันล่มเหมือนกันนะ ครับ ก็ลองฝึกครับปอก็ เข้าใจมา ความนิ่มแต่ยังบ่บังเกิดเตื้อ <laughs> ความนิ่มยังบ่บังเกิดเตื้อครับใจเย็นๆขอให้มันรู้ว่า ตรงนี้เป็นอย่างพ่องนี่นะทำได้แบบนี้ก็มาระดับหนึ่งแล้วครับ อย่างงานเขาไปนี่มันก็แค่งานขุดหลุมเพี้ยวต้นไม้เพี้ยวหญ้าเพี้ยวอย่างปรับสถานที่ต่างๆนี่เนาะเตื้อนี่เขาจะใช้เฉพาะรถไถปรับ มันต้นไม้อย่างต่างๆนี่มันก็ยากตอนนี้เขามีแบ็คโฮแล้วเขาก็สามารถ เคลิ่ง บริเวณต่างๆได้นะครับเนาะ งานท็อปปิ้งงานอย่างต่างๆนี้เราสามารถทำได้ละ เพราะว่าเขามีแมคโครเองเตื้อเขาจ้างงานท็อปปิ้งเนี่ยจ้างแมคโครท่านอื่นนะ มันจะค่อนข้างลำบากหน่อย ว่าถ้าติดงานติดการติดงานแล้วอ่ะมัน ก็ยากครับ เปิ้นก็บ่ได้มาเขาเตื้ออย่างที่ผมอู้ไว้เนาะ ครับ ก็วันนี้ก็สามารถทำ ตอนเช้าช่วงเช้านี้นะครับ ทำได้น้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าว่าช่วงเช้านะครับผมมาพอเที่ยงพอดีคนงานเลิกพอดีพอดีงาน หน้าบ้านวันนี้เยอะนะครับ มาช่วยงานหน้าบ้านหน้าร้านนะครับ มาได้ฝึก <laughs> จะฝึกตอนบ่าย ตอนบ่ายก็จะเป็นโฟนเป็นลมอ่ะเนาะจะเป็นโฟนนะไปนักอ่ะช่วงนี้ แต่ว่าก็ฝนตกตั้งอื่นที่ไหนตกพ้องครับ อย่างที่ เปิ้นถามมาว่าแล้วก็บ่าทำโคกหนองนาละกาเนาะเปิ้นถามผมเนาะผมว่าทำอยู่ครับผมอันนี้แหละ เป้าหมายของการจะทำโคกหนองนาแล้วครับ อย่างทุกครั้งเนี่ยอย่างประเดี๋ยวนี้ของ พัฒนา ชุมชนเนี่ย ของ ชุมชนอำเภอสันป่าตองหรือว่าของจังหวัดนะครับ ยังรอเลยรอแบ็คโฮต่างๆเนี่ยความจริงแบ็คโฮก็มีจันนักนะแบ็คโฮที่ประทับงานเนี่ยมันก็รออยู่มันก็แต่ว่านี่มี พนักงานของงานอำเภอเนาะเปิ้นเข้ามาแอวหาเปิ้นก็ว่าโอ้ รออันแบ็คโฮจะเข้ามาขุดเปิ้นเป็นแบ็คโฮใหญ่นั่นน่ะเปิ้นขุดใหญ่ๆเนาะแต่ของเฮานี่เฮาก็ตกแต่งน้อยๆนี่แต่กะ <laughs> เฮาก็บ่ใช่ว่าจะไปแต่งใหญ่ๆหรอก แต่มันทำใหญ่ได้แต่มันช้าหน่อย มันก็อยู่ที่นะ ตัวเล็กตัวจิ๋วๆแต่ทำได้หมดนะครับ มันขุดมันก็เหลือพั่วกันหรอเดี๋ยวนะ ประเดี๋ยวนะดอกว่านะ มันเหลือพั่วก่อนนะ เอาแต่ก่อนนี่มันใช้มือขุดเนาะอย่างกับมือขุดอ่ะ ประเดี๋ยวมันพัฒนาขึ้นมาแล้วอ่ะแต่เขาต้อง ตามยุคตามสมัยไป นะครับแต่ก่อนนี่ ขุดต่อหม้อต่างๆเนี่ยใช้คน ประเดี๋ยวนี้เป็นแบ็คโฮหมดแล้วครับ เพียวอย่างมูเนี้ยแต่ก่อนนี่ จะใช้คนนะครับประเดี๋ยวนี้แบ็คโฮเข้าไปพ่มผ้ามแล้วครับประเดี๋ยวนี้ ครับวันนี้ผมก็จะเข้ามา ฝึกเป็นวันที่2นะครับ เพราะวันแรกนั้นมันก็แค่ หูบ่ได้ว่ามันจังใด ฝึกขับบ่ได้นะครับวันแรก แมคโครตัวนี้นี่ที่ผมอู้ไว้นะผมชอบที่สุดก็คือแถมกำแถมชั่วโมงต่อไปนะผมจะอู้เรื่องการใจตัวนี้นะครับตัวคลิปตัวนี้เนาะ ที่จะทำงาน เนี่ยที่ผมชอบเลยนะ ในเมืองไทยนี่มีรถคันนี้คันแรกนะครับที่ ยี่ห้อเนี่ยคันแรกที่เอาเข้ามาตรงนี้นะครับ ทางบริษัทมันก็บอกว่ามีของ รุจิ Channel เนี่ยที่เอาเข้ามาใช้เป็นคันแรกนะครับ ทางบริษัทก็ขอบคุณ <laughs> ว่าเขาได้ หันความสำคัญ ของที่เปิ้นทำมาแล้วเนี่ยแล้วแต่คนเรายังบ่เคยได้ใจ บ่หูวิธีการใจนะครับว่า มันเติกบางคนก็ว่ามันเติกแต่ผมว่ามันบ่เติกนะ มันบ่เติกนะมันก็อยู่ส่วนไผ่ส่วนมันเปิ้นออกแบบมาแล้วนะครับ ทางฝรั่งเปิ้นออกแบบมาแล้วเขาก็บ่ต้องไปห่วงละ แต่ต่างประเทศเปิ้นใจหมดเลยแบบเนี้ย บ้านเฮาบ่ได้มันเฮาบ่เพราะว่าเฮาบ่คุ้นชินนะครับเพราะบ่มีไผใจเลย พอว่าเฮามาใจเป็นการแรกเขาก็จะลองดูว่าลองรีวิวของเปิ้นดู นะครับแต่มืดผมจะลองรีวิวดูว่า แถมชั่วโมงต่อไปผมจะรีวิวการใจตัวเนี้ย มันก็ ผมลองดูแล้วนะครับ มันก็ จะว่ายากก็มันก็ไม่ยากมันคล้ายๆอย่างใบหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ ใบหินก้อนใหญ่ๆเขาก็ ประมาณเนี้ยกีบไว้อย่างเงี้ย เนี่ยใบหินอะไรเงี้ย ใบหินเขากีบขึ้นมาแบบเนี้ย เขาอยากเอาขึ้นสูงยังได้ก็ได้อย่างเนาะใบหินนี่เนาะ ถ้าเขาจะปล่อยลงมาจากสูงๆเขาก็ปล่อย อย่างนี้เลยอย่างเงี้ย อันนี้คือวิธีการใจของมันเนาะ แต่ต้นไม้นะต่างๆเนี่ยต้น ขนาดลูกลำประมาณนี้นะมันดึงขึ้นมาเลยนะครับมันดึงขึ้นมาเลย มันพอการใจเพื่อนแล้วมันโอเคอะเนาะของต่างประเทศเพื่อนใจกัน แต่บ้านเฮาบ่ได้เพราะว่าเปิ้นยังบ่ฮู้ว่าวิธีการใจ๊มันคืออะไร มามันเติกก่อ อย่างประมาณเนี้ย แต่ผมว่ามันบ่เติกนะ แต่ส่วนสำหรับผมนะครับ ถ้าเฮาขุดบ่อลึกๆ บ่ได้มันอาจจะเติก แต่เฮาก็สามารถเอาออกได้ เอาสามารถเอาขึ้นมา เฮาก็เอาออกได้ครับ ตัวเนี้ย มันก็บ่ยากครับ วิธีการเอาออกครับ เฮาบ่ใจ๊ก็ได้นะครับ ก็เมื่อเอามาแล้วก็ต้องใจ๊ให้มันเป็นประโยชน์นะครับเนาะ ก็อาจารย์หลายๆ ท่านนะครับ เปิ้นก็บอกว่าถ้าเฮาตักบ่หื้อเสียเวลาก็พยายามตักให้มันเต็มอุ้ม เต็มอุ้มคือเต็มบุ้งกี๋แล้วให้มันสวด ให้มันสวดขึ้นมานะครับเนาะ วิธีการตักผมก็ผ่อเปิ้น ก็ถือว่าเฮาก็เนี่ย หมายความว่าเฮาตักให้มันเต็มอุ้มเนี่ย เปิ้นว่าอย่างเนาะ มันจะบ่เสียเวลาอย่างเงี้ย ให้มันเต็มอุ้มไปเลย เฮาก็ยกขึ้นแล้วก็ไปใส่รถเนาะ ประเดี๋ยวนี้เฮาก็มาฝึกแบบนี้แหละ ก็ฝึกแบบตี้เปิ้นสอนไว้ มันก็ดีอะครับ ใน YouTube เนาะ มันก็ดี ประเด็นนี้เฮาจะทำอย่างใดให้มันนิ่มแล้วนะ <laughs> ครับผม ก็วันนี้ในชั่วโมงนี้นะครับ ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะย้ายดินไปมาไปมานะครับเนาะ อู้เมินก็จะยาวไปนะครับ วันนี้ผมรุจิChannel ครับ จะได้ฝากกับทุกท่านนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ในเรื่องของการขุดครั้งแรกของคนแก่ๆ <laughs> ของคนแก่คนเฒ่านะครับ ตี้เฮามาฝึกหัดขับรถแบ็คโฮต๋อนเฒ่าต๋อนแก่นะครับเนาะ ว่าเฮาสามารถทำได้ก่อนะครับ เหมือน มันอาจจะบ่เหมือนละอ่อนหนุ่มอะ ในไหวพริบอย่างต่างๆ มันอาจจะบ่เหมือนละอ่อนหนุ่ม 10 ปลายขึ้นไปนะครับเนาะ เอาจะ 60 ละ แต่เฮาก็ เฮาชอบ เฮานี้เฮาก็มาทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ